นี่คือหลวงปู่ทวดวัดใหม่อัมพรนะครับ สร้างพ.ศ. 2505 นะครับ เนื้อผงเมลานะครับ พิมพ์กลางครับ
ตอนนี้
คือเป็นพระที่เอาพิมพ์จากวัดช้างให้นะครับ มาทำการถอดพิมพ์และกดพิมพ์พระนะครับ ซึ่งมียุคกันสามพิมพ์ที่เห็นอยู่นะครับก็คือมีหนึ่งเนี่ยพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็องค์ที่สองนี่คือพิมพ์กลาง แล้วก็พิมพ์เล็กเนี่ยจะถอดพิมพ์มาจากหลังเตารีดหน้าอาปาเช่นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พระหลวงปู่ทวดวัดใหม่อัมพรองค์นี้ถือว่าเป็นพระอีกองค์นะครับ ที่พิจารณาง่ายไหมครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าได้กดได้คมชัดจริงๆเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากสำหรับพระองค์นี้นะครับ เห็นไหมครับ พระองค์นี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ พิมพ์ลักษณะผิวเนี่ยก็จะมีความแน่นตึงตัวนะครับ แล้วก็พระเนี่ยองค์นี้ผ่านการปิดทองแต่เดิมนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะการปิดทองเป็นปิดทองเก่านะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะธรรมชาติการกดขอบข้าง ลักษณะขอบข้างถือว่าเป็นพระองค์ที่พิจารณาง่ายมากๆ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย คราบว่านปกคลุมเต็มเลย ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ